แอปดีมีประโยชน์โหลดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่ชาติจะมาแนะนำอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่เข้าร่วมกับทางแอปพลิเคชัน Shopgenix นั่นก็คือแอปพลิเคชัน King Power นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบซื้อสินค้าผ่าน King Power นะครับเพื่อนๆจะต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมมีวิธีการที่จะบอกว่าเพื่อนๆสามารถซื้อของกับแอปพลิเคชัน King Power แล้วได้เงินคืนนะครับทำยังไงนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน Shopgenix นะครับ วิธีการมันก็คือจะต้องไปเอาลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์โดยกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ที่หน้า TikTok นะครับแล้วจะมีลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นี้เพื่อนๆก็นิ้วจิ้มไปเลยนะครับ หลังจากเข้ามาก็จะเจอหน้าเมนูนี้นะครับ ให้เพื่อนกด ไอรายการแรกนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนกรอกรายละเอียดตรงนี้ให้ครบนะครับ มีชื่อนามสกุลนะครับ Line ID เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่าน 2 ครั้งให้เหมือนกันแล้วกดบันทึกนะครับ จะเป็นการติดตั้งแอปพลิเคชัน Shopgenix นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเพื่อนก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ เปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Shopgenix นะครับแล้วก็มองไปที่รูปบ้านด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเห็นแอปพลิเคชัน King Power อยู่ตรงนี้ให้เพื่อนจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ก่อนที่เพื่อนจะเข้าไปซื้อนะครับ เพื่อนจะต้องอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ หลักๆเลยก็คือจำนวนคะแนนสูงสุดที่คุณจะได้รับอยู่ที่ 1.54% คะแนนต่ำสุดที่คุณจะได้รับคือ 1.12% นะครับ แล้วก็ point จะแสดงภายใน 72 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นี่คือรายละเอียดนะครับ แล้วกด continue to app ไปแบบนี้นะครับ ระบบเขาก็จะไปดึงเอาแอปพลิเคชัน King Power ที่เราติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือเราของเราอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ ระบบเขาก็จะไปเปิดผ่านเว็บ King Power มานะครับ แล้วเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ทำการช้อปปิ้งเลือกซื้อสินค้าจาก King Power ไม่ว่าจะเป็นแอปหรือเป็นเว็บนะครับ เลือกซื้อเหมือนที่เพื่อนๆเคยซื้อ แล้วก็ทำการชำระเงิน แล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่ผู้รับสินค้านะครับ ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากทำการช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับภายใน 72 ชั่วโมงนะครับ คะแนนเพื่อนๆก็จะมาแสดงที่หน้านี้นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ครับรายละเอียดคะแนนอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆจิ้มเข้าไปดูนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่าเป็นของ King Power นะครับ แล้วก็จำนวนคะแนนที่ผมที่จะได้รับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆของคุณเองเนี่ยมาทำการช้อปปิ้งคุณก็ยังจะสามารถได้คะแนนจากการที่เพื่อนๆของคุณชำระหรือซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นพันธมิตรกับทางแอปพลิเคชัน Shopgenix ได้ด้วยนะครับผม